ท่านต้องมีความรู้ตัว ไม่ใช่เพียงบุคลิกลักษณะ ความรู้ตัวคือสิ่งที่แท้จริง บุคลิกลักษณะคือความลวง บุคลิกลักษณะนั้นจำเป็นสำหรับผู้ที่ไม่รู้ตัว ถ้าท่านมีตา ท่านไม่จำเป็นต้องมีไม้เท้าเพื่อพาท่านเดิน เพื่อคลำหาทาง ถ้าท่านมองเห็น ท่านไม่ต้องถามคนอื่นว่าประตูอยู่ที่ไหน บุคลิกนั้นจำเป็นเพราะผู้คนไม่รู้ตัว บุคลิกเป็นเพียงน้ำมันหล่อลื่น ซึ่งช่วยให้ท่านใช้ชีวิตอย่างราบรื่น จอร์จ เกิร์เจฟเคยบอกว่า บุคลิกก็เหมือนกันชน ซึ่งใช้กั้นระหว่างรถไฟสองตู้ ถ้าเกิดอะไรขึ้น กันชนนี้จะช่วยปกป้อง ป้องกันไม่ให้ตู้รถไฟทั้งสองชิ้นนี้ชนกัน หรือเหมือนกับสปริง รถมีสปริงเพื่อให้ท่านเคลื่อนไปได้อย่างนุ่มนวล สปริงใช้เพื่อรองรับแรงกระแทก จึงเรียกว่าโช้คอัพ นั่นคือสิ่งที่บุคลิกเป็น บุคลิกก็คือโช้คอัพ ผู้คนถูกสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าท่านเรียนรู้วิธีที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นก็คือใช้โช้คอัพของท่าน เมื่อได้เรียนรู้ว่าจะอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างไร ท่านก็สามารถป้องกันตัวเองไม่ให้กระทบกับอัตตาของผู้อื่นได้ คนเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายท่านมากนัก เพราะท่านเป็นคนถ่อมตัว แต่ถ้าท่านเป็นคนมีอัตตาสูง ท่านก็มีแนวโน้มที่จะเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า อัตตานั้นเป็นเรื่องอ่อนไหว ดังนั้นท่านจึงต้องใช้ความถ่อมตัว ปิดบังอัตตาของท่านไว้ ซึ่งก็ได้ผล เพราะช่วยให้ท่านใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงท่าน บุคลิก หมายความว่าท่านมีคำตอบที่เตรียมไว้พร้อมสำหรับทุกคำถามในชีวิต ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์ใดจะเกิดขึ้น ท่านก็จะตอบสนองตามรูปแบบตายตัวที่มีอยู่ เพราะท่านตอบสนองตามคำตอบที่เตรียมไว้แล้วนั้น จึงไม่ใช่การตอบสนองที่แท้จริง แต่เป็นเพียงปฏิกิริยา ผู้ที่มีบุคลิกจะตอบโต้ด้วยปฏิกิริยา ส่วนผู้ที่มีจิตสำนึกจะตอบสนองโดยทำความเข้าใจกับสถานการณ์ สะท้อนความเป็นจริงตามที่เกิดขึ้น และจากการสะท้อนนั้น จึงได้กระทำ ผู้ที่มีบุคลิกภาพจะมีปฏิกิริยา ส่วนผู้ที่มีความรู้ตัวจะกระทำ ผู้ที่มีบุคลิกภาพจะทำหน้าที่ไปตามกลไกเช่นเดียวกับหุ่นยนต์ เขามีคอมพิวเตอร์อยู่ในใจเต็มไปด้วยข้อมูล ลองถามอะไรเขาสักอย่างแล้วคำตอบที่เตรียมพร้อมไว้ก็จะออกมาจากคอมพิวเตอร์